สำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู และราศีมังกร นี่คือคำทำนายดวงชะตาของคุณประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกระซิบนิดหนึ่งนะครับว่าท้ายคลิปนั้นมีเลขมงคลมอบให้กับท่านด้วยนะครับ เอาละครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มดวงชะตาของท่านกันเลยดีกว่านะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษ สิงห์ ตุล พิจิก ธนู แล้วก็มังกร ในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นข้อดีมากๆ คือดาวการเงินของคุณเนี่ยมันปรากฏชัด มีเงินเข้ามา คุณมีเกณฑ์การที่จะได้เงินมาจากสิ่งที่คุณกระทำหรือว่าเป็นลักษณะการแบ่งเรื่องผลประโยชน์เงินเงินทองทอง เช่นเงินปันผล หรือเงินจากการขายคอมมิชชั่น การสัญญูสัญญา เป็นเงินเกี่ยวพันกับเรื่องของมรดกผู้เสียชีวิต หรือเงินจากประกันอะไรบางอย่างนะครับ แล้วในเดือนนี้คุณจะชีพขจรลงเท้า จะอยู่ไม่ค่อยติดที่ จะมีเกณฑ์การเดินทางไปโน่นไปนี่ ไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัดปรากฏชัดเลยนะครับดวงชะตาของคุณอยู่ในจังหวะที่ดีมากในครึ่งเดือนนี้ ช่วงนี้ขอให้ใส่ใจเรื่องการนอนให้มากเป็นพิเศษ เพราะเหมือนกับว่าคุณเองจะนอนไม่ค่อยหลับหรือหลับไม่ค่อยสนิทตื่นมาแล้วยังรู้สึกง่วงง่วงซึมซึมขอให้ออกกำลังกาย แล้วก็ตรวจสุขภาพทานน้อยลง โดยเฉพาะเรื่องของน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวัง คุณจะรับข่าวดีทางเรื่องของการเงินการทองชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น อันนี้ชัดเจนคอนเฟิร์มเลยนะครับ แต่ท่านอยากจะหาของมงคลที่ติดตัวติดข้อมือสักนิดหนึ่งผมขอแนะนำกำไลหนุนดวงชะตาของกฤษคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับเอาละเรามาเจาะละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานต้องบอกว่าเด่นดีมีความชัดเจนแนวโน้มของการงานนั้นค่อนข้างจะดีและมั่นคงไม่ว่าจะไปติดต่อขอความช่วยเหลือประสานงานกับใครจะได้รับความร่วมมืออย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะงานเกี่ยวข้องกับองค์กรรัฐหรือบริษัทจะประสบความสำเร็จดีมากเลยแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการวางโครงการการวางรูปแบบรูปลักษณ์ซึ่งคุณไม่ต้องกังวลทำใจนิ่งๆเอาไว้พยายามแก้ปัญหาปัญหาต่างๆที่พูดนั้นก็จะหมดไป และไม่ต้องสนใจคู่แข่งที่ให้ร้ายคุณเพราะว่าจะทำอะไรคุณไม่ได้ในเรื่องของการเงินครับต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วคุณจะมีโชคจากเพศตรงข้ามอันนี้ชัดเจนมากๆถ้าคุณต้องการจะเสี่ยงโชคให้เด็กที่เป็นเพศหญิงเขียนเลขให้หรือไปซื้อลอตเตอรี่กับสตรีตรงนี้ก็จะนำโชคให้อย่างมากๆเลยนะครับอาชีพการค้าการขายการติดต่อประสานงานต่างๆถือว่ามีโชคอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับคุณจะมีเงินเข้ามาเป็นเงินเสริมเงินแซมนอกจากงานประจำแต่ต้องบอกคุณเป็นคนใช้เงินเก่งเพราะงั้นรายจ่ายมันก็มีอยู่ตลอดต้องบอกเลยนะว่าการเงินคุณในช่วงครึ่งเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่เอาตัวรอดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความรักนะครับถ้าคุณโสดอยู่อาจจะต้องเหงาต่อไปสักหน่อยเพราะเหมือนกับว่าที่เข้ามาไม่ดีและมันก็ไม่มั่นคงมันไม่ใช่มันยังไม่ถูกใจแต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคุณมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจหรือใกล้ชิดกับคนรักคุณมากขึ้นมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นน้ำเป็นร้านอาหารด้วยกันอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะถ้าคุณมีเหตุให้ต้องห่างไกลกับแฟนคุณหรือไม่เข้าใจกันก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้อย่างดีเยี่ยมแต่ในเรื่องของครอบครัวระมัดระวังจะทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่นที่เป็นเพศหญิงทำให้คุณทะเลาะกันในเรื่องของสุขภาพครับคุณต้องระวังเรื่องการหกล้มประเภทสะดุดขาตัวเองสะดุดแง่งตรงนี้ต้องระวังมีเกณฑ์การเจ็บเท้าเจ็บหลังปวดบ่าปวดไหล่และอีกจุดหนึ่งครับคุณเองจะมีกรรมในเรื่องของปลาเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเจ็บเหงือกเจ็บฟันเป็นร้อนในแนะนำว่าให้ไปทำบุญด้วยการปล่อยปลาก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับเลขมงคลในช่วงหนึ่งถึงสิบหกกุมภาพันธ์นี้สามตัวนะฮะเก้า ห้า เจ็ดอีกชุดหนึ่งก็คือศูนย์ หก สองครับสลับกันให้ดีฮะส่วนเลขสองตัวครับจะมีหนึ่ง สี่ สาม แปดสลับกันให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปด สี่ แปด หนึ่งเลขเหล่านี้นำช่วยคุณในช่วงที่หนึ่งถึงสิบหกกุมภาพันธ์อย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ